อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูแกงจืดไก่ก้อนกับเติมทิพย์ปันรอยยิ้มแต้มความสุขคู่ครัวฮาลาล เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำไก่สับใส่ถ้วย พริกไทยป่น วันนี้แอดเลือกใช้ผงปรุงรสเติมทิพย์รสไก่ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่วุ้นเส้น จากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ หั่นแครอท หั่นผักกาด หั่นเห็ดหูหนู หั่นผักชี ทุบรากผักชีค่ะ จากนั้นใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมพริกไทยลงไปผัดค่ะ ตามด้วยรากผักชี ผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะ พอกลิ่นหอมได้ที่แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสเติมทิพย์รสไก่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่ไก่ก้อนที่หมักไว้เมื่อกี้ลงไป จากนั้นก็ใส่แครอทค่ะ ช้อนฟองออก ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไป ตามด้วยผักกาดค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตบท้ายใส่ผักชีลงไปค่ะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูแกงจืดไก่ก้อน เมนูนี้ทำง่ายค่ะ เติมทิพย์ปันรอยยิ้มแต้มความสุขคู่ครัวฮาลาล อร่อยมั่นใจใช้เติมทิพย์ สามารถหาซื้อสินค้าเติมทิพย์ได้แล้วที่ร้านค้า และร้านสะดวกซื้อรวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป และช่องทางออนไลน์นะคะ